สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เรายังอยู่กับวัดเขาพนมไพรนะครับผมในงานพิธีบวงสรวงบูชาพระยามุจรินนาคราชนะครับผม รูปภาพนี้หรือคลิปวิดีโอนี้ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชมความอัศจรรย์ของงานพิธีบวงสรวงพระยามุจรินนาคราชนะครับผมสังเกต ก้อนเมฆนะครับผมก็เหมือนกับคล้ายๆเกล็ดของพระยานาคราชหรือเกล็ดของงูนะครับผมช่วง พิธี กำลังจะ เริ่มขึ้นในการ บูชา บวงสรวงบูชาพระยามุจรินนาคราชนะครับผม ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมว่าเหมือนจริงไหมนะครับผมเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดเขาพนมไพรท่านก็อยากจะให้พระยานาค ได้ เข้าพักจำศีลบำเพ็ญเพียรภาวนา ก่อนเข้าพรรษา ในวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับผมเพื่อเป็นตบะ เดชะเป็นบุญและกุศลเป็นบารมีของพระยานาคราช ตนนั้นๆนะครับผม
เป็นครั้งแรกนะครับของวัดนี้ พญานาคก็ได้ประดิษฐานอยู่บนก้อนหิน เตาปูลูล้านปีว่าอย่างนั้น ซึ่ง กลิ้งลงมาจากบนภูโลนจากบนเขามาปิดปากถ้ำอยู่ตรงนี้ถ้ำตรงนี้เป็นถ้ำสมบัติของพญานาคนะครับมาปิดปากถ้ำเอาไว้ซึ่งไม่ไปไหนพญานาคอยากจะมาอยู่ตรงนี้อยากจะมาให้โชคให้ลาภกับพี่น้องของเราฉะนั้นวันนี้เราก็เป็นการอัญเชิญนะครับมาการเป็นการบูชาพญานาคและมาขอทรัพย์นะครับจากพญานาคพญานาคนี้ก็มีทรัพย์มากมายนะครับมีทรัพย์มากมายเพียงแต่ว่าพวกเราจะขอเป็นไหม <laughs> จะทำถูกวิธีไหมนะครับถ้าเราทำถูกวิธีเราก็จะได้รับทรัพย์ตรงนั้นนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาฉะนั้นวันนี้เราต้องมาน้อมจิตน้อมใจร่วมจิตใจกัน นะครับในการบวงสรวงในครั้งนี้ เชิญนะครับพี่น้องอยากจะ มีโชคมีลาภนะครับในการร่วมพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกพิธีหนึ่งที่เราหายากที่จะได้มาร่วมกันฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญก่อนนะครับขอเรียนเชิญตรงนี้ก่อนเนื่องจากห่วงเวลาที่เราได้กำหนดเอาไว้มันจะเลยเวลาไปนะครับไม่อยากจะให้เพราะว่าแต่ละวันนะครับจะมีห่วงเวลานะครับเวลาดีที่ เทวดาอยู่บนฟ้านะครับที่กำหนดเอาไว้นะครับว่าช่วงไหนมันเหมาะสมนะครับแต่นี้ทางผู้รู้ก็จะบอก แนะนำพวกเรานะเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วฉะนั้นผมไม่อยากจะให้เวลานี้ต้องผ่านเลยไปนะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ ไม่ให้ผ่านชั่วโมงนี้ไปนะครับไม่ให้ผ่านเพราะว่าใกล้ๆจะผ่านแต่เราไม่ให้ผ่านนะครับเราจะต้องทำไปตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับเก้าอี้ก็ยังพอมีว่างอยู่แล้วก็ น้องๆนางรำนะครับที่จะมารำบวงสรวงในวันนี้ก็พร้อมนะครับแต่งตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไว้กัน <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวกินแต่ทุเรียนกวนวันนี้ <laughs> เพราะว่าแม่ของแตงโมขายทุเรียนนะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้นำโรงทานมาด้วยนะครับมาทำเป็นโรงทานข้าวเหนียวทุเรียนนะครับข้าวเหนียวทุเรียนก็มีพ่อไพศาลเนี่ยขวัญใจชิมป้องนะครับนำโรงทานแล้วก็มาช่วยที่วัดนี้ตลอดเวลานะครับตั้งแต่เอาจอกเอาแหนขึ้นจากน้ำมาตัดกิ่งต้นไม้ตัดหญ้าทำทุกอย่างนะครับที่วัดของเราเนื่องจากว่าอยากจะให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นจุดชมวิวของตำบลชัยพรนะครับมีหลายอย่างอยู่บน ภูโล้นตรงนี้นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไม่ว่าจะเป็น ฤาษีบทยาพระพุทธโคดมหรือว่า พระปรางประธานพรแม้แต่อ่างบัวธรรมชาติอ่างบัวเต่าเงินเต่ากบเงินกบทองไว้อย่างนั้นนะครับถ้าพี่น้องมาถึงตรงนี้แล้วไม่ขึ้นไปถ่ายรูปเอาสระบัวตรงนั้นก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงสวยจริงๆครับเวลาถ่ายรูปออกมานะครับหลายคนหลายท่านผมเองบางวันก็ขึ้นถึง 3-4 รอบ <laughs> พอมาถึงเขาก็ถามแล้วก็พาขึ้นไปนะครับเขาบอกคนแก่ไหวไหมยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่ก็แสดงว่ายังไม่แก่เท่าไหร่ หลายคนก็ยังถามตอบอีกว่าใกล้จะได้กินเงินผู้เฒ่าแล้วบ่ว่าสั่น จักสิว่าจังไดเนาะผู้เฒ่าบ่ให้ก็เลยบ่ได้กิน <laughs> นะครับก็หมายถึงเงินผู้สูงอายุนะครับก็ไม่เป็นไรเรื่อง อายุกับสังขารบางครั้งนะครับก็ไม่ค่อยจะเสถียรกันสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะเสถียรกันสักเท่าไหร่ ตรงนี้เชิญเจ้าภาพก่อนนะครับเวลามันจะผ่านไปแล้ว เชิญนะครับคุณปิ๊กเชิญก่อนนะครับเราจะทำพิธีไปเลยนะครับเอาง่ายๆถ้า <laughs> เราว่าจะทำไม่ทำสักทีก็คงจะไม่เสร็จฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับทำพิธีตรงนี้ให้เสร็จไปเลยนะครับเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับตอนนี้เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพพญานาคนี้มาจุดธูปเทียนนะครับ เพื่อประกอบพิธี ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ เพราะว่ารอมานานแล้วนะครับรอมานานแล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไรเป็นธรรมดานะครับของพี่น้องเราส่วนมากผมนี่เรื่องเวลาที่ผมจะเป๊ะนิดนึง <laughs> ถ้าผมเป็นโชเฟอร์ก็แสดงว่าตกรถไปหลายคนนะครับผมจะเป็นคนใจดำแบบนั้น <laughs> จะเป็นคนใจดำนิดนึงนะครับพอถึงเวลาไปก็ไปเลยนะครับใครทันก็ทันไม่ทันก็จบแต่อันนี้นะครับเราก็ต้องว่านะครับก็เห็นใจหลายคนหลายท่านก็ยังไม่พร้อมเรื่องอาหารการกินนะครับต้องขอบคุณครับโรงทานที่ปิดบริการนะครับ <laughs> ที่ปิดบริการเอาไว้ก่อนเพื่อนะครับทำพิธีตรงนี้ให้เสร็จแล้วจึงจะเปิดบริการต่อนะครับเปิดบริการต่อโดยเฉพาะข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ทุเรียนกวน <laughs> อย่าลืมจงไว้ให้เด้อมักเด้อทุเรียนหัน จะเป็นจังได <laughs> โดยเฉพาะช่วงนี้ทุเรียนแพงนะครับทุเรียนแพง สมัยก่อน ผมไปอยู่ที่ปากใต้นะครับไปอยู่ปากใต้ก็อยู่กับทุเรียน แก่จะไม่กินกินทุเรียนสุกอย่างเดียวสมัยก่อนเนาะ ต้องให้ล้นขวนตุ๊บลงมาจะค่อยกินเด้ทุกวันนี้พอสีเหิมๆเนี่ยก็ตัดแล้วนะครับพอสีเหิมๆจากนั้นก็ตัดแล้ว นี่บอก ครับในโอกาสนี้ก็ขอ เรียนเชิญนะครับเจ้าภาพ พญานาค เดี๋ยว ขอช่างภาพนิดหนึ่งขอช่างภาพนิดหนึ่งนะครับ ขอช่างภาพนิดหนึ่งครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ คุณวิไลวรรณธนาพร วิริยกุลนะครับเจ้าภาพพญานาคจุดธูปเทียนนะครับจุดธูปเทียนที่หน้าแท่น ขอช่างภาพหลายๆมุมหน่อยนะครับขอช่างภาพหลายๆมุมหน่อย รับเทียนชนวนจุดที่ กระถางธูปจุดเทียนก่อนนะครับ พิธีเริ่มแล้วครับ
ปุริมาริสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ทากินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหพลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทตันละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเนย อีเประเทจคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตุมหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา